夜の花のように静か凛としてつつましくある。どんな強き者になって君を見守ってゆこう。時が止まればいいなんて諦めていた過去を捨て、私も歩もうと誓う大切な君のために。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม The Seven Sin นะครับผม Original นะครับผมเรียกว่าเป็นเกม7บาป Open World ใหม่นะครับผมในรูปแบบ MMO RPG นะครับผมนี่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบในส่วนของการเปิดเผยระบบในการ test ครั้งก่อนนะครับผม ซึ่งในส่วนของ map นะครับผมเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากในส่วนของต้นแบบอนิเมะเลยก็ว่าได้นะครับผมเรียกว่ากว้างมากๆนะครับผมสมชื่อกับการรอคอยจริงนะครับผมแล้วในส่วนของตัวละครนะครับผมเราจะได้รับบทบาทหลักนะครับผมเป็นคู่หูของทิสตันนะครับลูกชายของเมลิโอดัสหรือว่าตัวทิสตันเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวทิสตันแล้วก็ทีโอเน่อย่างเห็นดังภาพนะครับผมเป็นสาวน้อยทูตนะครับผมในส่วนนี้ซึ่งในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นหลังจบศึกกับจอมมารปีศาจในช่วงของตัวแอนิเมะนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้แล้วก็เรียกได้ว่าตัวของเนื้อเรื่องทำ gameplay มาค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบการต่อสู้นะครับผมที่จะมีในส่วนของระบบที่คล้ายกับเกนชินมากๆนะฮะโดยสามารถใส่ตัวละครได้ถึง4ตัวละครแล้วก็สามารถสลับมา combo ได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าการต่อสู้ก็ไม่น้อยหน้าเกนชินเลยก็ว่าได้นะครับผมมีวิบวับวิบวับบอมแบมแอนิเมชัน cutscene ของผ้าไม้ตายนะครับผมแล้วมีซ้ำนะครับผมในส่วนของตัวเนื้อเรื่องก็ยังมี cutscene อีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่า สมกับการรอคอยเราจริงๆนะครับผมในส่วนนี้นี่นะครับผมในส่วนของตัว7บาปนะครับผมยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับผมนอกจากเราจะได้รับบทเป็นทิสตันหรือว่าตัวของทีโอเน่แล้วเนี่ยนะครับผมยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่มาจากตัวละครเก่าอย่างซีรีส์7บาปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เลมิโอนัสนะครับผมหรือคิงนะครับผมหรือว่าเมอรินนะครับผมมากันครบทุกตัวละครอย่างแน่นอนครับผมในส่วนนี้ เรียกได้ว่าการต่อสู้กับบอสเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทำแอนิเมชันมาสวยหรือว่า cutscene ท่าไม้ตายสวยนะครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆเรียกว่ายังไม่น้อยหน้าเกนชินอีกด้วยนะครับผมโอ้โหบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดในปีนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม นี่ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ combo กันกระเจิดกระจายนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับผมเห็นแล้วอยากเล่นเลยจริงๆนะครับผมในส่วนนี้ ซึ่งในส่วนของการ test นะครับผมเริ่มขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนก่อนนะครับผมประมาณช่วงต้นเดือนต้นปีนะครับผมเลือกว่าเป็นการ test แบบไลฟ์สดนะครับผมในส่วนของตัวค่ายเลยนะครับผมแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับผมว่าในส่วนของตัวระบบต่างๆยังอยู่ในช่วงของการทดลองเรียกได้ว่าจะมีโอกาสปรับปรุงให้มันดีมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว map นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น map ที่กว้างมากๆนะครับผมกว้างจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัว map เนี่ยยังมีในส่วนของการคงคอนเซปต์ของตัวอนิเมะ7บาปอีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะครับผมสร้างปราสาทพังนะครับผมมีในส่วนของการยึดฐานต้นแบบมาจากอนิเมะเลยนะครับผมแล้วไม่พอนะครับผมในการสำรวจต่างๆของเรานะฮะก็จะมีในส่วนของตัวบอส map นะครับนอกเหนือจากปีศาจนะฮะก็จะมีแบบพวกสัตว์ร้ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าพวกนกพวกมังกรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีให้เราสู้เช่นกันไม่จำเป็นต้องสู้กับพวกสัตว์ประหลาดเพียงเท่านั้นนะครับผมในส่วนนี้บอกเลยว่าเป็น gameplay ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับผมนี่ครับผม ตอนนี้คือเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ตามใจชอบนะครับผมก็เราสามารถเอามาได้แค่4ตัวละครเนาะในส่วนนี้นะครับผมซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีคลาสแตกต่างกันนะฮะซึ่งอาวุธของเขานะฮะสามารถเปลี่ยนไปตามคลาสเลยก็ได้นะผมจากที่เห็นมาตัวอย่างนะครับผมตัวละครสายเวทนะฮะเรียกว่าจะใช้หนังสือก็ได้หรือว่าจะใช้ในส่วนของตัวคาถาก็ได้นะถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างตัวเมเลวดัสก็สามารถใช้ดาบคู่ได้เช่นกันนะครับผมในส่วนนี้โอเคนะครับผมแล้วก็รูปแบบการตีบอสนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสเต่าที่อยู่ในทะเลนะฮะแล้วก็สามารถสำรวจตีบอส map ประจำบอส map เพื่อรับของรางวัลต่างๆได้นะครับผมโดยตัวของรางวัลต่างๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆจะเป็นในส่วนของทางด้านตัวอุปกรณ์นะครับผมตัวอุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะไม่มีกาชาอาวุธให้เราสุ่มนะครับผมในส่วนของกาชาอาจจะเป็นแค่กาชาตัวละครก็ได้นะครับผมเรียกได้ว่าก็อาจจะประหยัดเพชรสำหรับสายฟรีที่ต้องการเสพเนื้อเรื่องแล้วก็แบบไม่ต้องยึดติดกับกาชามากเกินไปนะครับสามารถเก่งได้จากการสำรวจแล้วก็การต่อสู้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมนี่จะสังเกตนะครับ drop ของเป็นหอกนะครับผมแล้วก็ถุงมือเห็นไหมครับแล้วก็เสื้อเกราะนะครับผม แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นหนังสือเรียกได้ว่า drop จากบอสสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากในส่วนของตัว7บาปตรงนี้นะครับผม และมีหนำซ้ำนะครับผมในส่วนของตัวละครนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีพวก7บาปนะครับผมแน่นอนว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฮาเซอร์กิลทันเดอร์กีรานะครับผมเจริโก้นะครับผมมาหมดแน่นอนนะครับผมเรียกว่าขนมาทั้งกองทัพเลยนะครับผมในส่วนของการต่อสู้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยแน่นอนในส่วนของตัวเกมนี้นะครับผมทำมาได้ดีมากๆนะครับผมในส่วนของแอนิเมชันแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆนะครับผมเรียกว่าดึงดูดความน่าสนใจให้กับ player อย่างมากเลยนะครับผมในส่วนนี้ นี่ครับ เป็นกิลทันเดอร์เรียบร้อยครับอันนี้คือเขาตายเองนะครับผม โอเคนะครับผม <laughs> มาดูกันใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครทีโอเน่นะครับผมในส่วนของตัวทีโอเน่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่อาจจะมีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องอย่างมากนะครับแต่นี้เราจะยังไม่โฟกัสและการรอในส่วนของตัวเกมเปิดจริงนะครับผมหรือว่าข้อมูลมาเยอะกว่านี้และกันเราค่อยมาโฟกัสในส่วนของตัวทีโอเน่นะครับที่เป็นตัวละครเรียกว่าเป็นตัวละคร MC ก็ได้มั้งตัวละครหลักของเรานะครับผมที่ว่าจะมีบทบาทในส่วนของเนื้อเรื่องแต่ละอย่าง แล้วก็ตัว map เรียกว่ากว้างมากๆนะครับผมในส่วนนี้ตัว map นี่คือกว้างพอๆกับเกนชินเลยหรืออาจจะกว้างกว่าก็ได้นะครับเรียกว่าสำรวจการสนุกสนานเลย และแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัว map กว้างอย่างนี้นะครับมีระบบอำนวยสะดวกอย่างการ warp นู่นนี่นั่นแน่นอนนะครับเปิดทรงเปิดเสาแล้วก็ทำการ warp นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับในส่วนของการเล่นนะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในส่วนของการลองเล่น แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับผมเรียกได้ว่านี่เลยฮะตัวละครที่เปิดเผยมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกคิงเมอรินนะครับเกาเทอร์คิงนะครับฮาวเซอร์กิลทันเดอร์ทิสตันนะครับผมมีให้เราเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปแบบตัวละครอย่างที่ผมบอกนะครับมีทั้งหมด แต่ละตัวละครนะฮะมีคลาสเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถเลือกใส่อาวุธตามคลาสได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เมลิโอดัสใส่ดาบคู่นะครับคิงที่สามารถใส่สมุดเมอร์ลินที่สามารถใส่สมุดนอกจากคาถานะครับผมเรียกได้ว่าเท่าที่ดูเนี่ยสามารถเปลี่ยนระบบ อาวุธเนี่ยตามคลาสของตัวละครได้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากนะครับผมในส่วนนี้นะฮะแต่อาจจะมีในส่วนของการเข้ากันของด้านอาวุธอีกทีหนึ่งนะฮะก็เพื่อเป็น mechanic และก็ในส่วนของการบินการขี่สัตว์เลี้ยงแน่นอนว่าเขาเจ้าฮอกของเรานะฮะหรือพี่หมูของเราเนี่ยนะครับผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไม่ว่าจะเป็นบินหรือขี่นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็การปีนป่ายก็ค่อนข้างเป็น gameplay ที่ค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็ในส่วนของ stamina เนี่ยเรียกว่าไม่ได้ลดอะไรเยอะมากนะครับผมในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคอย่างมากนะไม่ได้ปีนแบบช้าเป็นเต่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าคือเรื่องการบินเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะในส่วนของตัวการบินนะฮะโดยการขี่เจ้าฮอกเนี่ยนะครับแล้วก็การโยนเถาวัลย์ให้สูงขึ้นเนี่ยเรียกว่าการบินเนี่ยมันจะร่อนลงค่อนข้างช้ามากเรียกว่ามันจะเป็นการบินของแท้เลยแต่ว่าบินแบบมี stamina นั่นเองนะครับเห็นไหมมันแทบจะไม่ค่อยร่อนลงเลยมันจะร่อนลงแต่ว่ามันช้ามากครับนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของทางด้าน stamina นะครับผมในส่วนนี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ map แล้วก็ warp เห็นไหมครับเขามาที่ไกลแล้วก็ warp โชว์ให้ดูนะครับ บอกเลยโคตรน่าเล่นนะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับเห็นไหม ชอบมากๆนะครับในส่วนของการขี่สัตว์เลี้ยงอย่างเจ้าฮอกนะครับผมเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในส่วนของตัว gameplay นี่ครับ สามารถ mark จุดในแผนที่ได้ด้วยนะครับนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว quest รองนะครับเป็น quest ฟ้านั่นแหละนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างหน้า quest นะครับผมก็จะมี quest รอง quest เนื้อเรื่องหลักอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็มีในส่วนของการดำน้ำด้วยนะครับผมในส่วนของการโชว์ดำน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวอย่างมากเพราะว่ากราฟิกคืออลังการใช้ได้เลยในส่วนนี้นะครับผมและแน่นอนนะฮะการดำน้ำก็ต้องมีเวลาจำกัดนะมันคงไม่มีใครบ้าจี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบใหม่นะครับผมเรียกได้ว่าจะขาดไม่ได้ในส่วนของ multiplayer นะครับผมเป็นการลงดันร่วมกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับซึ่งการลงดันกับเพื่อนๆเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่ามี mechanic ที่แตกต่างนะฮะเป็นการลงดันที่เรียกว่าอาจจะไม่น่าเบื่อเลยนะครับเพราะว่านอกจากคุณจะต้องร่วมมือสู้กับบอสแล้วนะฮะมันจะมีในส่วนของภารกิจอื่นๆให้ทำอย่างตอนนี้คือบอสหรือตามเลือดที่กำหนดแล้วเราต้องหนีบอสมันจะหนีไปนะฮะเราก็ต้องไล่ตามบอสโดยการขี่รถไฟครับผมนี่มันเป็นอารมณ์เหมือนเกมคอนโซลเลยฮะที่แบบจะมีแบบในส่วนของตัวแบบ อีเวนต์ emergency นะครับผมแบบอีเวนต์ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็เป็นแบบในส่วนของตัว trigger เป็นในส่วนของ trigger ให้ทำเป็นในส่วนของการมีปริศนาให้ไขนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับในส่วนเกมนี้นี่ก็จะเป็นขี่รถไฟตามหาบอสนะครับ กับเพื่อนๆนะครับผมบอกเลยว่าเป็น gameplay ที่ค่อนข้างน่าตกใจอย่างมากนะครับมันมีได้ยังไงวะเกม multiplayer ที่แบบโอ้โหได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับเพื่อนๆนะครับผมโอ้โหนะครับอันนี้ก็จะเป็นขี่รถไฟแล้วก็ต้องไล่ปาในส่วนของตัวหอกเนี่ยตามจุดต่างๆนะฮะจนกว่าจะไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะครับ ในส่วนของการทำภารกิจผจญภัยกับเพื่อนๆเนี่ยในแต่ละดันเนี่ยมีอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปาแล้วก็โยกลิฟต์มาหานะครับโอ้โหบอกเลยว่าต้องมีความประสาน gameplay ร่วมมือกับเพื่อนบอกเลยว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่หรือว่าการลงดันที่มีความสนุกสนานกับเพื่อนมากๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่เบื่อแน่นอนนะครับเห็นไหมครับบอกเลยไม่เบื่อแน่นอนเผื่ออาจจะมีหัวร้อนนะฮะถ้าเกิดมันไม่ร่วมมือ <laughs> นะครับพอมาถึงเป้าหมายแล้วก็จะได้สู้กับบอสอีกรอบหนึ่งนะฮะเรียกว่าเป็น gameplay ของที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากนะครับ ในส่วนของตัวการลง multiplayer ของเกมนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของการร่วมมือกับเพื่อนสู้เพื่อปราบบอสปกติแล้วก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับผมก็ในส่วนของตัว gameplay multiplayer เนี่ยผมค่อนข้างโดนใจมากเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ทำกับเพื่อนนะครับผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเขาทำมาหลายๆด่านนะฮะแล้วก็แบบไม่ทรงไม่ซ้ำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากนะครับเพราะว่า player เนี่ยจะได้สนุกมากขึ้นนะครับผมในส่วนนี้อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆโอเคนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้และกันในส่วนของระบบกาชาเนี่ยตัวเกมยังไม่ทำการเปิดเผยนะครับแล้วก็ในส่วนของสเปคเนี่ยผมคิดว่าคนที่สามารถเล่น Genshin ได้ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกราฟิกยึดมั่นในส่วนของตัวแอนิเมะด้วยนะครับผมในส่วนนี้โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อมีผลงานใหม่ๆอัปเดตมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแน่นอนแล้วผมจะทำคลิปมาอัปเดตให้นะครับนอกจากในส่วนของตัววันเปิดด้วยผมก็จะทำคลิปมาให้เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
何もないけどさばきたいでしょ one two three 大統領にったらね、明日は君を捕まえるね。濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。